สวัสดีครับนี่เป็น มะเขือเทศนะครับที่ปลูกริมระเบียง นะครับตอนนี้ปลูกมาได้1 เดือนแล้วนะครับ ริมระเบียงเราจะต้องมีเส้นด้ายเนี่ยครับด้ายมงคลนะครับที่จะทำให้มันเลื้อยขึ้นข้างบนด้วยนะครับผมก็จะ ปลูกในตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ ปลูกในตะกร้านะครับตะกร้าผลไม้นะครับก็จะได้มะเขือเทศแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ นะใกล้จะได้กินแล้วนะเดี๋ยวรอดอกออกผมก็จะถ่ายรูปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ปลูกริมระเบียงบ้านนะครับบรรยากาศดีนะครับกินก็ได้นะครับเป็น ไม้ประดับก็ได้นะครับเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับลองปลูกดูนะครับ มะเขือเทศนะครับริมระเบียงนะครับมะเขือเทศริมระเบียง ตรงนี้ก็เคยเป็นที่นั่งนะฮะตอนนี้นั่งไม่ได้แล้วนะครับก็ปลูกมะเขือเทศไว้กินแทนนะครับสวัสดีครับ